จังหวะที่หญิงสาวคนนี้กำลังตั้งท่าจะกระโดดลงไปในสระว่ายน้ำจู่ๆเธอก็สังเกตเห็นความผิดปกติบางอย่างเมื่อน้ำในสระกำลังจับตัวเป็นน้ำแข็งอย่างรวดเร็วสัญชาตญาณบอกเธอทันทีว่ามีเรื่องไม่ชอบมาพากลเกิดขึ้นแล้วเธอจึงรีบตะโกนสุดเสียงเตือนเพื่อนๆให้รีบขึ้นมาจากสระเดี๋ยวนี้แต่เพื่อนอีกสองคนที่กำลังดำผุดดำว่ายกันอย่างเพลิดเพลินพอหันมาเห็นก็ดันคิดว่าเธอแค่ล้อเล่นขำๆจนกระทั่งพวกเขารู้ตัวว่าภัยร้ายกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้ทั้งสองคนจึงเริ่มแตกตื่นแล้วรีบจ้วงว่ายน้ำเข้าหาขอบสระอย่างสุดชีวิตเพื่อนคนหนึ่งตะเกียกตะกายขึ้นมาได้ทันเวลาแต่ทว่าเพื่อนอีกคนกลับโชคร้ายขาของเขาถูกน้ำแข็งเกาะกุมและแช่แข็งติดคาอยู่กับสระไปแล้วแม้จะพยายามดิ้นรนดึงขาออกอย่างหนักแค่ไหนก็ไม่เป็นผลเพื่อนอีกคนจึงตัดสินใจคว้าท่อเหล็กแถวนั้นมากระหน่ำทุบน้ำแข็งจนแตกละเอียดในที่สุดขาก็หลุดออกมาได้ทุกคนต่างถอนหายใจโล่งอกนึกว่าฝันร้ายจบลงแล้วแต่แล้วกลับเกิดเหตุการณ์ที่ประหลาดกว่าเดิมขึ้นเมื่อเพื่อนคนที่เข้าไปช่วยจู่ๆร่างกายของเขาก็เริ่มแข็งทื่อไปทั้งตัวจนขยับไม่ได้ราวกับถูกแช่แข็งเสียเองเพื่อยื้อชีวิตเพื่อนจากความตายหญิงสาวจึงไหวตัวทันรีบคว้าปากกามาเจาะรูเล็กๆบนชั้นน้ำแข็งแล้วฉีดตัวยาพิเศษลงไปอย่างรวดเร็วทันใดนั้นฤทธิ์ยาก็ทำให้น้ำแข็งเริ่มละลายและเกิดรอยร้าวเปิดออกส่งผลให้ในที่สุดพวกเขาทุกคนก็สามารถรอดชีวิตมาได้อย่างหวุดหวิด